กราบสวัสดีทุกคนด้วยครับผมก่อนที่มารีวิววอลเล่บนชายหาด ที่อัปเดตใหม่โอเคครับมา พร้อมกับตี้ของผมเอง นะครับ ก็มีเจ้าเดชแล้วก็สีปัน นะครับ มา แล้วก็ช่วงนี้เออสุ่มของลิลลี่อยู่นะของตู้อะ skin เอส เออสุ่มต้นนี้ผมสุ่มไป หนึ่งร้อยครั้งแล้ว แล้วก็ยังไม่ได้โอเค เก็บไปเรื่อยๆครับเก็บไปเรื่อยๆชูๆไป เดี๋ยวก็ได้เอง มาครับ โอเค ใช้จานสไม้ไป โอ้ แหบได้เต็มแล้วโอเคเต็มแล้วไปไปสลับตัวก่อน ถ้าเกตเต็มสามารถสลับตัวได้ครับนี่ตัวละครเราจะอยู่ตรงนั้นนะครับ แน่แล้วก็เป็นนักกีฬาเอง นะครับ ตัวละครนักกีฬาบอกเลยนะ คือมันต้องมี step นิดนึงเรื่องตรงๆอ่ะ คือมันต้องเล่นแบบ ถ้าใครหาจังหวะไม่ได้คือแบบ คือตัวห่วงของแท้เลย โอเคมา ก็ โอเคใกล้หมดแล้ว โอเค เออนักเวลาเออ ไม่มีเลือดนะครับ นักมันเป็นอมตะนะครับนักกีฬาเป็นอมตะนะครับ ฉะนั้นคือแบบโดนได้ทุกอย่าง ทีซีก็โดนได้ไม่ติดสตันด้วย นะสลับดูอีกรอบ ดู skill แรกคือของแมวนะพุ่งอันนี้พุ่ง อ่าไอ skill สองอ่ะ มันจะไงอ่ะ เออเอามือแล้วก็ ยังไงอ่ะเป็นไง แบบ ไม่รู้อธิบายไม่ถูกอ่ะ skill สองอ่ะ เคตีธรรมดาก็ตีธรรมดาเป็นอย่างนี้ เค เค เกตใกล้เต็มอีกแล้ว คือเกตอันนี้มันแทน เลเวลเรานะครับ ไอเกตอันเนี้ย มา โอเคสลับตัวได้อีกรอบ โอเคมาแล้วเพื่อน โอเคไอ โอเค เดี๋ยวเลขฟังหนูบ้างนะครับโอเค ไป โอเค ฟ้าได้ได้เป็นหนู โอ้ มา พูดตรงๆนะ คือนักกีฬาหนูก็ เออ ปาของใส่ศัตรู ถ้าตนครบ ยี่สิบ ครั้ง เราสามารถสลับตัวได้เนาะ ในสลับหนูก็แย่งเพื่อนหน่อยนะกัน เพราะว่ามันได้แค่คนละคนนะ โอเคเนาะ เออ skill แรก เออ มันเป็นยังไง เป็นแบบ คล้ายๆที่ของแมวนะ แต่ว่ามันระยะมันก็สั้น มันดีแบบบนๆหน่อย โอเคเนาะ เธอ skill สองคือแบบ มันจะกางเสื้อออกแล้วก็ระยะในการรับลูกบอลอะมันเพิ่มขึ้น ถ้าจำไม่ผิดนะ แล้ว speed มันเพิ่มขึ้นด้วยนะ โอเค ลองดูกันดีกว่า โอ้ โอ้ ใจเย็น ใจเย็นขอจานคาราไม้หน่อย การรีวิวเรียบร้อย โอเค ได้ได้ได้แล้วสลับตัวก่อน นี่ นี่ นี่ครับ speed เพิ่มอย่างรวดเร็ว นี่ speed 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 ปูด โอเค เจอไม่โดน คืออัน skill แรกใช้ยากหน่อยกันนะ แต่ถ้าใช้แบบ เออ ถ้าใครถนัดแบบเนี้ย คนหนึ่ง คือแบบถ้าใครใช้เก่งๆนะ บอกเลยว่าดีมากก็เพราะบทเนี้ย พร้อมกับบั๊ก <laughs> โอเค คือแบบ นักกีฬา ทั้งสองฝ่ายนะ ทั้งของแมวกับหนูอะ เลือดจะไม่ลด คือแบบเป็นเป็นอมตะไปเลยอะถ้าใครเป็นนักกีฬา มันก็เหมาะแบบยังไงอะพวกที่แบบมีมีของน้อยๆ แล้วก็โดนบารัวๆ นั่นแหละ มันเป็นข้อดีมาก โอเคครับ อันนี้ผมก็รอให้เดซไซเสร็จก่อนนะ เพราะว่าเดซใช้ไปก่อนแล้ว ฟังนู่นนะใช้ได้ได้คนละคนนะ ฉะนั้นก็แย่งกันหน่อย โอเค จ้า แล้วก็มีสไปซ์เออลืม มีสไปซ์ด้วย มีอมตะเนาะ โอเค นี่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  โอเค มาแล้วนักกีฬาไฟหนู จริงๆมันคือนักกีฬาเจอรี่นะ โอเค งั้นผมขอปิดคลิปที่เท่านี้ครับผม ก็ขอบคุณที่รับชมตอนนี้ครับผม บ๊ายบายครับ